ไม่มีเวลาไปทำบุญ สวดบทนี้ ห้านาทีก่อนนอน บทสวดมนต์ตอนเช้าและก่อนนอน หรือจะสวดตอนไหนก็ได้ แล้วแต่สะดวกค่ะ ท่านผู้ฟังคะ บางคนตื่นเช้ามาก็ถือฤกษ์ดี สวดหลังตื่นนอนทุกวัน เพื่อทำให้จิตใจสดชื่น มีสมาธิ พร้อมกับรับวันใหม่ แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีเวลาไม่มาก ก็ถือเวลาไหนก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก บทสวดมนต์ในตอนเช้าและก่อนนอนนั้น จะใช้เวลาในการสวดไม่นาน รวมบทแผ่เมตตาแล้ว หากใครอยากเสริมการนั่งสมาธิเข้าไปด้วย ก็ไม่ยากค่ะ การสวดมนต์นับเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ โดยที่แต่ละวันเราต้องพบเจอกับเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิตมีแต่ความสุข จนไปถึงเรื่องราวแย่ๆ ที่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย เมื่อกลับมาถึงบ้าน เราต่างต้องการเวลาพักผ่อน อยากนอนหลับสบาย เพื่อลืมเรื่องราวแย่ๆ การท่องบทสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้เรามีสมาธิ จิตใจสงบผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้ทำมาในแต่ละวันให้กับเพื่อนมนุษย์ หรือสรรพสัตว์ต่างๆ บนโลกใบนี้ เมื่อเรามีสมาธิจิตใจเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกสดชื่น พร้อมที่จะสู้กับงาน หรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ซึ่งในแต่ละบทสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตามค่ะ ล้วนมีอานุภาพในตัวเองอยู่แล้ว อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักนำทาง ให้เราดำเนินชีวิตได้ในทุกๆวันต่อไปอย่างราบรื่น ฉะนั้นการสวดมนต์ก่อนนอนและตอนเช้า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ยิ่งปฏิบัติทุกวันก็จะส่งผลที่ดีในเรื่องของสมาธิปัญญา ทำให้ใจของเราสามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบ และใจเย็นมากขึ้น ไม่มีเวลาไปทำบุญ สวดบทนี้ ห้านาที พุทธคุณครอบจักรวาล เริ่มต้นด้วยการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ คำนมัสการพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ คำอาราธนาศีลห้า มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ คำนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ คำสมาทานศีลห้า ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำขอขมาพระรัตนตรัย สัพพังอปะราทังขมัทเมพันเต อุกาสะทวารตเยนะกะตัง สัพพังอปะราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต บทสวดมนต์อิติปิโส อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตัง เวทิตโพ วินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการานิโย อนุตตรัง ปุณณเขตัง โลกัสสาติ บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ อะหังนิทุโขโหมิ อะหังอเวโรโหมิ อะหังอัพยาปัชโชโหมิ อะหังอนิโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหรามิ บทแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บจากไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ ท่านผู้ฟังคะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสวดมนต์ในตอนเช้าและก่อนนอน หากใครพอมีเวลาเหลือ จะนั่งสมาธิเพิ่มสักห้าหรือสิบนาทีก็ได้เช่นกันค่ะ อานิสงส์ของการสวดมนต์สิบห้าประการ ผู้ที่สวดมนต์ด้วยความตั้งใจแล้ว ย่อมได้รับอานิสงส์ผลความดีมากมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำให้สุขภาพดี การสวดมนต์ออกเสียงช่วยให้ปอดทำงานได้ดี เมื่อปอดทำงานเลือดลมก็เดินสะดวก เมื่อเลือดลมเดินสะดวก ร่างกายก็จะสดชื่น กระปรี้กระเปร่าและกระฉับกระเฉง สอง คลายความเครียด ขณะสวดมนต์จิตจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ สมองไม่ได้คิดในเรื่องที่ทำให้เครียด จึงทำให้อารมณ์ผ่อนคลาย สาม เพิ่มพูนศรัทธาในพระรัตนตรัย บทสวดมนต์แต่ละบทเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เมื่อสวดบ่อย จิตก็จะยิ่งแนบแน่นอยู่กับพระรัตนตรัย สี่ ขันติบารมีย่อมเพิ่มพูน ขณะสวดมนต์ต้องใช้ความอดทนเพื่อเอาชนะอาการปวดเมื่อยที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ตลอดถึงอารมณ์ฝ่ายต่ำทั้งหลาย มีความเกลียดค้านเป็นต้น ยิ่งสวดบ่อยความอดทนก็ยิ่งมีมากขึ้น ห้า จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขณะสวดมนต์จิตจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ไม่วอกแวกฟุ้งซ่านไปที่อื่น จึงทำให้จิตสงบและเกิดสมาธิตั้งมั่น หก บุญบารมีเพิ่มพูน ในขณะสวดมนต์จิตใจย่อมปราศจากกิเลส ที่มีแต่ความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นต้น จึงได้ชื่อว่าเกิดบุญบารมี บุญบารมีนี้เมื่อสะสมมากเข้า ก็จะเป็นทุนสนับสนุนให้บรรลุผลตามที่เราต้องการ เจ็ด จิตใจอ่อนโยนมีเมตตา การแผ่เมตตาหลังจากการสวดมนต์เป็นการส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ลดละความเห็นแก่ตัว เป็นอุบายกำจัดความโกรธในใจให้เบาบางและลดน้อยลง ทำให้จิตใจปราศจากความโกรธ และพบแต่ความสุข แปด เกิดความเป็นสิริมงคล การสวดมนต์เป็นการทำความดีไปพร้อมกันทั้งกายวาจาใจ การทำดีคิดดีพูดดี ย่อมเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง เก้า เทวดารักษา ผู้ที่ประกอบกรรมดีทางกายวาจาใจ ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดา และการที่เราได้แผ่เมตตาให้แก่เทวดานั้น ก็ยิ่งจะเป็นที่รักของเทวดามากขึ้น สิบ ปัญญาเกิด การสวดมนต์พร้อมคำแปล ทำให้ได้รู้และเข้าใจถึงความหมายของบทสวดมนต์นั้น สิบเอ็ด ผิวพรรณผ่องใสและมีเสน่ห์ การสวดมนต์ทำให้จิตใจของผู้สวดสดชื่นเบิกบาน จิตที่สดชื่นเบิกบานย่อมส่งผลให้ผิวพรรณดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้ผู้พบเห็นเกิดความรู้สึกเป็นมิตร รักใคร่เอ็นดู สิบสอง ศัตรูกลายเป็นมิตร ผู้เป็นมิตรยิ่งรักใคร่ สิบสาม ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง สิบสี่ ทำให้ดวงดี แก้ไขเคราะห์ร้าย ปัดเป่าเสนียดจันไร เพราะดวงชะตาของคนเราขึ้นอยู่กับการกระทำ ใครทำดี ดวงชะตาย่อมดี ใครทำชั่ว ดวงชะตาก็ตก การสวดมนต์เป็นการทำดีที่สามารถเปลี่ยนดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ และ สิบห้า ครอบครัวและสังคมสงบ ที่พ่อบ้านแม่บ้าน สวดมนต์อยู่เป็นประจำ และสอนให้บุตรหลานได้สวดมนต์ จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง และการที่จะไปสร้างความเดือดร้อน แก่ผู้อื่นก็ไม่มี มีแต่จะทำให้คนรอบข้าง และสังคม อยู่เย็นเป็นสุข สงบร่มเย็น และยังเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ